เอ้ยหยุด ไม่ให้เข้ามาไม่ให้เข้ามาพาเพลิน พาเพลิน ไปเลยออกไปเดี๋ยว จะขึ้นมากวนทำไมไม่ต้องขึ้นมากวนไปไปไปเล่นของตัวนะนะแม่ขอร้อง นะขอร้องไอเนี่ยมันจะหักมาแล้วเนี่ยร้านแม่เนี่ย เข้าใจไหมอะ อะยัง เออนั่นแหละนอนเล่นตัวไป โอเคเดี๋ยวลงไปนอนด้วยเดี๋ยวลงไปเล่นด้วยขอแป๊บหนึ่งขอส่งงานแป๊บหนึ่ง เข้าใจ ไม่ต้องมองซ้ายมองขวาฉันพูดกับแกอยู่ เข้าใจไหม อย่า อย่าพุ่งเดี๋ยวถ้านอนเหลือรับประทาน สบายเลยใช่ไหม อ่าห้ามกวนเลยเนาะนอนนอนพักกันกลางวันแล้วเนาะโอเคนะงั้นเราต่างคนต่างทำทำหน้าที่แล้วนะ พาเพลินก็หน้าที่นอนนะแม่หน้าที่ทำงานนะ อ่าโอเคเดี๋ยวจะกวนกันอีกทีตอนบ่ายๆแก่ๆเนาะ เออ ขุดอะไร ฮะ ให้ลงไปนอนดีๆขุดอะไร เดี๋ยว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 นอนไปเลย ยังอีก พาเพลิน เดี๋ยวเป็นรอยหมดนะพื้นน่ะ ขึ้นมาขุดบนที่นอนนี่ ทำไม่รู้ไม่ชี้ทำไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็น หลบสายตาทำเป็นเบี่ยงเบน คิดว่าแม่ไม่เห็นเหรอ คิดว่าไม่เห็นเหรอเข้าไปขุดข้างในอ่ะ ฮะมันมีอะไรตรงนั้นน่ะมันมีอะไรขุดทำไม พื้นมันลายหมด ฮะ ทำที่นอนให้ดีๆก็ขุดกระจุยกระจายพังหมดอ่ะ ฮะทำไมอย่างนั้น มานอนดีๆตรงนี้นี่มามานอนดีๆตรงนี้ นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆอีกชั่วโมงหนึ่งได้ไปกินข้าวแล้วเนี่ยจับอะไรไม่ได้เลยจับก็ต้องงับตลอด โธ่ ลงก่อนแม่ใส่เสื้อให้ก่อนนะเข้าใจป่ะวันนี้ขึ้นเร็วอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งใส่เสื้อก่อนเสร็จแล้ว ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเช็ดหน้าเช็ดตาเรียบร้อย ทำยังไงต่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวยๆ อ่ะโอเค รอตรงนี้ เด็กดีไม่งองแงไม่ดื้อ ให้นั่งตรงนี้ก็ทั้งงั้นก็รอแป๊บหนึ่ง รอ รอก่อน รอนับก่อน ดีๆ ดีๆ นะ อยู่ตรงนี้อยู่กับที่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ โอเค แม่นับแค่สิบพอ อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ เสร็จละ จ่อยก็จะทำอะไรจ่อยก็ตามอัธยาศัยเลยนะ เดี๋ยวแม่จะลงไปทำกับข้าวแล้ว โอเค